ทำไปได้นะขุนไกร หลังจากที่ซุ่มซ้อมออกกำลังกายมาเกือบหนึ่งปีเต็ม ร่างกายที่สมบูรณ์ก็มีโอกาสได้โชว์พลังความแข็งแกร่งของร่างกาย วีรกรรมสุดแซ่บ อยากเจอเพื่อนรักต่างสายพันธุ์ ขุนเลยต้องทำแบบนี้ ความห่างไกลแค่คอกกั้น ไม่อาจหยุดยั้งมิตรภาพได้ เมื่อวันฝนตกไม่มีใครเฝ้า ปฏิบัติการคอกสะเทือนก็เริ่มขึ้น มนุษย์กำลังหลับปุ๋ย แต่เลียงผาอย่างขุนไกรนั่งรอเวลาอย่างใจจดใจจ่อ เสียงสายฝนกลบเสียงปฏิบัติการแหกคอกซะสนิท ในที่สุด เช้าวันใหม่ สิ่งที่มนุษย์อย่างเราได้เจอนั่นก็คือ สัตว์ต่างสายพันธุ์วิ่งเล่นอย่างสนุกสนานในคอกเดียวกัน เกิดประโยคคำถามขึ้นมา ใครเป็นคนปล่อย จากการสังเกตพฤติกรรม สัตว์ทั้งสองมีขวิดกันบ้าง แหย่กันบ้าง ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะอยู่ด้วยกันได้ จะยิ้มดีไหมหนอ จะทำอย่างไรต่อไป แยกเหมือนเดิม หรือให้ไปต่อ เอฟ ซี ครับบอกหน่อย เพลียจริงๆ น่าตีชะมัด ขุนไกร พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงแจ้งได้ที่ หนึ่งสามหกสอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ และก็อย่าลืมกดซับล่ะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ